แต่ได้รับแน่นอน คำว่าตัดกรรมจริงๆก็คือตัดการกระทำที่ไม่ดีของเรา ไม่ใช่แค่กายนะ คิด
ส่วนมากออกจากความคิด
เมื่อใดที่เรารู้ไม่ทันคิด มันก็ได้กระทำออกไปทั้งกายวาจา แต่เมื่อใดที่เรารู้ทันคิด เราได้กระทำไหม น่ะ มันก็จบ ตัดจบ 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 รู้อยู่ แต่อาศัยกุศลเป็นตัวดำเนิน เมื่อใดที่เรารู้สึกตัว ความมีตัวจะหมดไป ก็คือความทุกข์นั่นเอง แต่เมื่อใดที่เราไปเพ่งกับอารมณ์ มันก็มีในเมื่อเราสร้างเหตุเป็นสมุทัยผลเป็นทุกข์แน่นอน เพราะเราอยากไปแก้คนอื่น
อยาก
ไม่ใช่ยาก ทำไม่ได้เลย จริงๆเนื้อแท้จริงๆทำไม่ได้ เหมือนนั่งพูดอยู่เนี่ย ถ้าเราไปอยากให้คนอื่นดีทั้งหมด อยากให้เขาปฏิบัติ เราก็บ้าแล้ว หน้าที่แค่